Here in Thailand, the land of the free, from mountains to seas,
จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นหนึ่งในสิบจังหวัดเป้าหมายในการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design เพื่อการพัฒนาตึกอาคารสถานที่แหล่งท่องเที่ยวตลอดจนวัดวาอารามต่างๆให้มีสุขภาวะที่ดีส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีให้แก่คนทั้งมวลโดยการออกแบบและจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่จอดรถทางลาดห้องสุขา Friendly Design ที่จะช่วยทำให้คนทุกกลุ่มวัยและทุกสภาพร่างกายเช่นผู้สูงอายุผู้พิการสตรีมีครรภ์ครอบครัวที่มีเด็กเล็กและมนุษย์ล้อหรือคนที่ใช้รถเข็นสามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้โดยสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมในโครงการส่งเสริมการขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลสนับสนุนโดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสซึ่งก่อนหน้านี้กฤษณะทัวร์ยกล้อก็ได้นำคณะมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์เข้าพบท่านผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราคุณไมตรีไตรติลานันท์และประธานหอการค้าจังหวัดฉะเชิงเทราคุณจิตรกรเผด็จศึกตลอดจนคณะผู้บริหารจังหวัดในภาคส่วนต่างๆเพื่อหารือกันถึงแนวทางการขับเคลื่อนจังหวัดฉะเชิงเทรามุ่งสู่ความเป็นเมืองอารยสถาปัตย์และเมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลพร้อมลงพื้นที่สำรวจอารยสถาปัตย์กันที่วัดหลวงพ่อพุทธโสธรและแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในจังหวัดฉะเชิงเทราโดยล่าสุดกฤษณะทัวร์ยกล้อก็ได้ลงพื้นที่สำรวจสถานที่ทางวัฒนธรรมเพื่อนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาให้มีอารยสถาปัตย์เพื่อการเข้าถึงได้ของคนทั้งมวลที่วัดอุสภารามหรือวัดบางวัวอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราซึ่งเป็นวัดที่เคยมีอดีตเจ้าอาวาสเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคสงครามโลกครั้งที่สองท่านคือหลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวนั่นเองครับ
นี่ตรงนี้ทำทางลาดไม่ยากนะเพราะที่เหลือเฟือเลย ตรงนี้ก็ได้ แต่ตรงนี้สวยสุดข้างหน้าเลยโชว์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บข้างหน้า